นี่ นี่ ดูไฟกันหน่อยดิ นี่สังเกตดูไฟตัวนี้นะ สังเกตดูไฟตัวนี้มันขึ้น ไฟดูไฟ นี่ขึ้นแล้วนะ เห็นไฟ ไฟขึ้นแล้วนะ นี่ไฟตัวกลางนะ นั่นฮะ นะ นะ อายะ โอเค ประกอบก่อน ประกอบก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้สิ มันมาอย่างนี้ ตัวนี้อย่างสวย ตัวนี้อย่างสวยครับ ชึบ นี่ ตัวนี้อย่างสวยเลย เดี๋ยว ชึม ต้องดู ประกอบตัวนี้ ดูน็อตตัวนี้ นี่เลยครับ ตัวนี้ก็มาเลยครับ ตัวนี้ง่าย ทำง่ายครับตัวนี้ ตัวนี้ง่ายกว่าทุกตัวเลย พวกเตารีดพวกนี้มันจะง่าย เพราะถ้าฟิวส์ไม่ขาด ถ้าฟิวส์ขาดแล้วก็ใส่ฟิวส์ ใส่หลอดสีไฟมัน พอใส่หลอดไฟเสร็จ ใส่ฟิวส์เสร็จ ตัวนี้ไม่มีอะไร เพราะมันไม่ได้พ่น ไม่ได้พ่นน้ำ พวกนี้เป็นธรรมดา เป็นเร่งความร้อนธรรมดานะครับ สิบอกให้ อันนี้ก็ พอทีนี้ก็เอาสาย เอานี้มาใส่เลย ตัวนี้ไม่มีอะไร ไม่มีน็อต ตัวนี้เป็นตัวล็อกเฉยๆ นะ เป็นตัวล็อก แล้วก็ใส่ตัวนี้คาบ ตัวนี้ครึบ นี่ ตัวนี้คาบแล้วก็กดเลย กดลง อันนี้กดลงได้ เนี่ย ชึบ ดูนะ ลง นี่ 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 ลงแล้ว เห็นไหม ลงแล้ว สนิท จบไหม นี่ นี่เราก็เอาตัวนี้มาขันแล้ว ตัวนี้ก็ขันนะ สลับตัวนี้ก่อน ชึบ นี่ตัวนี้ที่สลับซับซ้อน สายไฟมัน มานี่ก่อนเลย ชึบ มานี่ ชึบ เฮ้ย มันเข้ายาก ดูก่อน ตัวนี้เข้านี่ ตัวนี้เข้านี่ ตัวนี้เข้านี่ปึ๊บ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็มานี่ โอ้ แป๊บเดียวก็ฮ้อนว่ะ คือฮ้อนว่ะ มันคือฮ้อน นี่ มันต้องมาแบบนี้สิ ปั๊บ นี่ มันเข้าแบบนี้สิ สลับซับซ้อน โอ้ย มาเถอะ ป๊าด 3 นาทีกว่า โอเคครับ